ถ้าสมมติว่า อยากให้เพี๊ยซก่อนดีกว่า
ค่ะ
ตัวเองเป็นคนมาทีหลัง
อือฮึ
ถูกไหมคะประมาณว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วดูไปดูมาก็เหมือนเธอเป็นต้นเหตุ เธอไปเข้าไปในชีวิตเขาเลยทำให้ชีวิตคู่เขาแตกแยกอะไรเงี้ย ดูเหมือนแบบ ยายเพี๊ยซก็จะดูซวยซ้ำซวยซ้อนยังไงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
ได้ผัวมาก็ดูผัวมีตำหนิอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบเทียนนั่งมอง
ค่ะ
นะคะ ก่อนเข้ารายการนั่งคิดแล้วฉันมองเธอนะฉันเอ็นดูเพี๊ยซในความรู้สึกของเรานะ
ค่ะ
ฉันมีความรู้สึกฉันอยากให้เพี๊ยซพูดบ้างว่าในความเป็นจริง เธอก้าวร้าวไหม เธอโกรธไหม เธอแย่งเข้ามาจริงไหม เธออยากจะมีเรื่องมีราวจนให้ถึงที่สุดแล้วทำให้เห็นว่าเธอเป็นผู้ชนะไหม เธออยากให้หยุดไหมหรือยังไง อยากฟังจากปากของน้องเพี๊ยซอะค่ะ
คือจาก
พูดแบบไม่เกี่ยวกับผัวเลยนะตัวคนเดียว
ไม่เกี่ยวค่ะคือสมมติว่าหนูมีเรื่องกับเขาสองคนเนี้ยหนู
ไม่เกี่ยวกับ ค่ะ โอเคค่ะ
คือต้องบอกว่าหนูกับเขาเนี่ยเคยรู้จักกันตั้งแต่ตอนที่หนูเล่นภาพยนตร์เรื่องผู้หญิง5บาทภาค2ตอนนั้นเขาก็มีเข้ามาในบทบ้างยังมีรูปถ่ายคู่กันแล้วหนูเคยไปขอถ่ายรูปกับเขาด้วยนะเหมือนปลื้มเขาว่าเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเองดีมากเขาผิวขาวมากหนูชอบก็ไปขอถ่ายรูปแล้วจำได้วันหนึ่งมีงานเปิดตัวหนังสืออะไรสักอย่างนี่แหละเขาไปเป็นพิธีกรหนูก็ยังไปขอถ่ายรูปกับเขาเลยคือหนูไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดจนมามีเรื่องทุกวันนี้ต้องขอเคลียร์หนึ่งก็คือเรื่องไปแย่งเขามาก็อย่างที่บอกไปว่า คือหนูรู้แก่ใจว่าเขาเลิกแล้วเขาโสดแล้วหนูถึงจะกล้าเข้าไปในชีวิตเขาคือวันที่เราตกลงเป็นแฟนกันเพียก็ต้องถามในรายละเอียดทุกสิ่งอย่างเพื่อไม่ได้มองว่าเป็นมือที่สามก่อนหน้าที่จะคบกับพี่มิกกี้ พระเอกหลายคนรู้ตัวว่าเคยจีบเพียรคนรวยๆลูกไฮโซหลายคนเคยจีบแต่ทำไมเพียรกนกลดาถึงไม่เอาเพียรไม่ได้คิดว่าเพียรสวยหรืออะไรนะคะแต่ว่าด้วยความที่เพียรคิดว่าเพียรเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาเป็นเด็กบ้านนอกแล้วไม่ได้ดังโด่งดังอะไรถ้าคบคนที่แบบรวยมากๆเงี้ยหนูก็ต้องไปแบบเหมือนตามเขาไปอะไรนะแล้วก็หนูเคยคบคนที่รวยที่หล่อที่เป๊ะแต่ว่าหนูชวนเขากลับบ้านเงี้ยไปมหาสารคามไปไหมเขาไปไม่ได้อะไรเงี้ยคือมันหลายสิ่งอะค่ะกับผู้ชายอะนะจนมาเจอพี่มิกกี้ ด้วยความที่เขามาตอนแรกเนี่ยเขาก็เข้ากับเพื่อนในกลุ่มได้ทุกอย่างโอเคเราถึงเลือกเขาแล้วส่วนไอ้เรื่องมีเรื่องเนี่ยเพียรต้องบอกเลยว่าถ้าคนที่ follow Instagram ของทั้งสองฝ่ายนะคะอันนี้เพียรไม่ได้พูดความดีเข้าตัวนี้เพียรแบบสาบานเลยเพียรไม่เคยพูดถึงเขาไม่เคยเอ่ยชื่อไม่ว่าจะเป็นชื่อย่อชื่อสมมุติใดๆไม่เคยพาดพิงด่าเขาใน Instagram ทั้งที่เพียรโดนด่าทุกวันว่าเป็นอีนู่นอีนี่แบบ คือเพียรแบบใน Instagram เหมือนเพียรเป็นผู้หญิงที่แบบเลวแหลกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเด็กเจียขายตัว แบบคือย่ำแย่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเพียรก็คิดแบบปล่อยวางนิ่งแล้วก็พยายามคุยกับผู้ใหญ่ทุกคนเขาก็บอกว่าเนี่ยให้เราอยู่เฉยๆจนมีหลายคนใน Instagram นะคะที่ก่อนหน้านี้ไป follow เขาแล้วก็เกลียดเราแล้วก็เข้ามาด่าเพียรอยู่ดีเขาก็มาบอกว่าคุณเพียรคะขอโทษที่เคยด่าคุณแรงๆนะตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าอะไรวันที่แต่งงานเราก็บอกว่าเหมือนอีกฝั่งยังไม่หยุดคืออันนี้เพียรก็ไม่ได้ใส่ร้ายนะทุกวันนี้เขาก็ยังด่าเพียรอยู่ขึ้น IG ด่า ได้สักพักให้คนมาด่าเพียรเยอะๆๆๆแล้วเขาก็จะลบออกแต่ก็มีเพื่อนเพียรไปแคปแล้วก็ส่งมาให้ไป crop มาแล้วก็ส่งมาให้เพียรดูเพียรอะไม่เคยเข้าไปดูของเขาเลยเขาก็คิดว่าเพียรตามเขาทั้งที่ทุกครั้งที่เขาแบบพิมพ์ขึ้นอย่างเงี้ยก็จะด่าเพียรว่าแบบ ดีใจเหรอมีผัวเป็นแมงดาโพสต์รูปคู่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเพียรก็แบบคนเราแต่งงานกันใช่ไหมคะอยู่ด้วยกันทุกวันก็ต้องถ่ายรูปคู่กันอะไรเงี้ยแบบเพียรซักผ้าทำอะไรอย่างเงี้ยเพียรก็อยากถ่ายรูปเล่นๆเหมือนเป็น Instagram ของเราว่าเราทำอะไรให้เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็เป็นชีวิตส่วนตัวของเราแล้วก็ถามว่าภูมิใจไหมที่มีผัวเป็นแมงดา ตอนอาทิตย์แรกที่คบกันแล้วมีเรื่องนะคะเพียรคุยกับแม่พี่มิกกี้เลยว่าเพียรเลิกกับพี่มิกกี้ดีไหมทุกอย่างมันจะได้จบแม่พี่มิกกี้ยังพูดเลยว่า เหมือนแบบมันเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้ว่าจะทำยังไงบางทีถ้าเพียรเดินออกไปอะไรเงี้ยมันอาจจะอะไรดีๆขึ้นก็ได้แต่พอกลับไปคิดถ้าครั้งหนึ่งในชีวิตเพียรพลาดไปแล้วเพียรจะแบบ เพียรต้องเสียดายแน่เลยเพียรจะเดินออกไปจากเขาทั้งที่เพียรยังรักเขาอยู่ทิ้งเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเพียรก็เคยถามเขาด้วยว่าถ้าเกิดเราไม่คบกันเนี่ยจะยังคบกับคนนั้นอยู่ไหมจะกลับไปหาเขาไหมอะไรเงี้ยคือพูดด้วยความรู้สึกจริงๆนะว่าเราอยากกลับให้เขาไปคบกันถ้าเกิดทุกอย่างมันโอเคอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ถึงไม่มีเพียรเขาก็ไม่เพราะว่าคือก่อนหน้านี้เขาก็เลิกกันมาสักพักแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามที่จะออกห่างอะไรเงี้ยค่ะจนมีเพียรเข้ามา
ถ้าสมมติว่าอยากจะให้น้องเพียสมีโอกาสพูด
ค่ะ
สมมติว่าเขากำลังนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ชมรายการอยู่เพียสอยากจะบอกอะไรไหมคะว่าหยุดไหมคะจบไหมคะเพียสไม่เกี่ยวค่ะหรือจะพูดถึงขั้นว่าเราเป็นเด็ก
ใช่ค่ะก็ก่อนอื่นเพียร
พูดเถอะอยากให้เพียสพูดแล้วเพียสจะได้สบายใจเนาะ
ค่ะก่อนอื่นเพียรต้องขอโทษด้วยถ้าเพียรเคยแบบพูดลามปามหรืออะไรเพราะว่า บางทีด้วยอารมณ์พอเราเห็นคำที่เขาด่าเราก็จะพูดออกสื่อไปว่าไหนบอกไม่ได้โพสต์ไงแล้วหมาตัวไหนโพสต์อันนี้คือคำที่ไม่ดีเพียรเคยพูดแค่เขาถึงเขาไม่ดีแค่ครั้งเดียวก็คือคำนี้ว่าแล้วหมาตัวไหนโพสต์ตอนเรื่องที่ว่าจะส่งพวงหรีดไปเพราะมันเป็นชื่อเขาโพสต์แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้โพสต์นะคะส่วน ผ่านมาเนี่ยตลอดเวลา1 ปีเพียรไม่เคยโพสต์ไม่เคยด่าไม่เคยว่าอะไรเขาเลยจนบางครั้งเพียรก็รู้สึกว่าแบบ คือไม่ได้โกรธจริงๆนะแต่เข้าใจว่าเหมือนเวลาเราเลิกกับแฟนแล้วเราแบบอยากได้คืนหรือแบบอยากเอาชนะเพียรก็เคยเป็นแบบนี้มาก่อนแต่อันนี้มันอาจจะแบบ มันเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถึงวันนี้เราสองคนก็แต่งงานกันแล้วนะคะก็ ไม่รู้ว่าถ้าถึงด่าต่อไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เกิดผลชีวิตกับอะไรเราแล้วก็ตอนนี้ทางทั้งสองครอบครัวก็อยากมีหลานแล้วตัวเพียรเองก็ไม่ได้คุมกำเนิดแล้วตอนนี้เราสองคนอยากมีลูกมากก็อยากให้แบบจิตใจอารมณ์อะไรดีอะไรเงี้ยค่ะคิดว่าทำเพื่อลูกของเราอะไรเงี้ยถ้าหยุดทุกอย่างมันก็น่าจะโอเคอะค่ะ
ก็แค่นี้สำหรับความเป็นลูกผู้หญิงด้วยกันนะคะถ้าเดียนกำลังมีคดีอยู่อย่างนี้นะคะเดียนก็จะยกโทษให้แล้วเดียนก็จะเห็นกับเด็กที่กำลังจะมาเกิดเดียนก็จะไม่อยากให้เป็นคุณแม่ที่มีเรื่องขุ่นมัวเดี๋ยวลูกออกมาคิ้วก็จะผูกโบไปด้วยอย่างเงี้ยก็ไม่อยากได้มิกกี้
ครับอาจารย์
อีตัวดี นะคะต้องบอกว่าอีตัวดีนะคะ
ครับ
หล่อมากเลยนะคะหล่อจะเป็นประเด็นฮอตไปทั้งแผ่นดินมิกกี้ต้องพูดสั้นๆได้ใจความพูดถึงสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่ควรจะทำและหลุดจากปากของเธอเธอต้องพูดค่ะเชิญ
ครับ ครับ คือจริงๆแล้วนะครับเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะครับผมไม่เคยที่จะโกรธนะครับกับคำพูดที่ด่าว่าผมหรือครอบครัวผมนะครับเพราะว่าผมเข้าใจนะฮะว่า คือเรื่องราวมันเป็นยังไงนะฮะก็ให้อภัยกับเขามาตลอด ผมว่าวันนี้เนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าให้ผมเป็นฝ่ายผิด นะครับไม่ว่าจะว่าผมยังไงแต่ทำให้เขามีความสุขขึ้นมาผมจะยอม นะครับเขาจะได้ไม่ต้องมา ผูกใจเจ็บนั่งแค้นกันต่อไปนะฮะถือว่า เรื่องราวทั้งหมดมันได้จบ นะฮะต่างคนต่างมีความสุขแล้วกัน
จริงๆแล้วในความรู้สึกของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ยังคิดอยู่นะคะว่าถ้าหากคนเรายังมีอีโก้ยังต้องการความถูกต้องยังต้องมีศักดิ์ศรี200,000สุดท้ายก็ยังคงต้องการความพิสูจน์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่ามันมีอยู่2ประเด็นค่ะ1เอาไปคืนเขาซะไม่ต้องให้ศาลมายุ่งกับข้อที่2ขอมาซะเลยให้ผมเถอะครับแล้วจบไป
<laughs> ครับ มาผมว่าเรื่องประเด็น200,000นี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับเพราะว่า ผมอยากจะให้เรื่องราวมันยุติ
ถ้ามีการเจรจากันหลังรายการนี้
ครับ
ด้วยวิธีการที่สุภาพหรือมีใครสักคนหนึ่งช่วยกันไกล่เกลี่ยเพราะคุณทั้งหมดก็ยังอยู่ในวงการบันเทิง
ครับ
พวกเราเป็นคนนอกเราปรารถนาอยากจะให้เห็นคนนั้นของคุณ ที่เลิกคบกันไปแล้วกลับมาเป็นคนที่สดใส
ครับ
เพราะเขาเป็นคนที่ร่าเริงเขาเป็นคนที่น่ารักแล้วเขาก็เป็นคนที่มีคนรักอยู่พอสมควร
ครับ
และอย่างหนึ่งทุกคนก็มองว่าเขาเป็นผู้ที่ เสียหาย หรือพ่ายแพ้ อะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะที่บางคนเขาก็มองคุณสองคนเป็นผู้ชนะหรือเปล่าหรืออาจจะมองคุณสองคนเป็นคนไม่ดีเราไม่อยากให้คนมองคนในวงการบันเทิงเป็นแบบนี้แล้วเราไม่อยากเห็นคนในวงการบันเทิงเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นในสังคมถ้าหากว่าเธอไม่ใช่มิกกี้ผู้หล่อเหลาและเพี๊ยซผู้สง่างามและคนนั้นก็เป็น
ครับ ครับ ครับ
คุณหมอที่ charming มากในสายตาของเดียนนะคะ เธอเป็นคนในวงการบันเทิงมันก็เลยเป็นประเด็น แล้วทุกคนก็จะมีหัวโขนอยู่บนหัวที่เสียศักดิ์ศรีให้กันไม่ได้เลยซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์กำลังมองว่าอาชีพการเป็นศิลปินไม่ใช่อาชีพที่ทำให้ตัวเองลดหัวตัวเองลงไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดมิกกี้อาจารย์ไม่อยากให้เป็นค่ะถ้ามีโอกาสไกล่เกลี่ยและพูดคุยกันสมมติถ้าเดียนเป็นคนชวนเองแล้วไปกินกาแฟกับคนละแก้วจะจบไหมคะ
ครับ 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 เอาผมยินดีครับ
ถ้าฉันทำวันนั้นได้จริงๆเธอจะจบนะ
ผมยินดีครับอาจารย์
โอเคเดี๋ยวฉันจะลองประสานดูหลังจากรายการนี้จบว่า
ครับผม
คือเดียนไม่อยากจะขึ้นชื่อตราหน้าว่ารายการของเราเนี่ยเป็นรายการชงกาแฟนะคะข้างโน้นมาทีข้างนี้มาทีแล้วก็ทำเรตติ้งให้รายการของเราแต่ในขณะเดียวกันเดียนก็ไม่อยากทำให้คนเห็นว่าเดียนทำไมเอาคนคู่นี้ซึ่งเป็นคนที่ไม่ดีเลยมาออกรายการ ทำไมยังจะต้องส่งเสริมอีกคู่นี้อยู่อีกเดียนก็ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะคะทุกคนนะคะมีโอกาสมาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์และทำให้คุณผู้ชมมีโอกาสรักและเข้าใจเขาได้เท่าเทียมกันทุกคนค่ะโอเคนะคะอาจารย์จ
ครับอาจารย์
ค่ะ
นัทค่ะเบรกนี้คงต้องขอพักนิดนึงค่ะเดี๋ยวเดียนจะไปคิดแผนการนะคะว่าจะนัดกินกาแฟกันที่ร้านไหนที่มีบังเกอร์กันกระสุนด้วยนะคะ